ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ก็ ผมได้มีโอกาสได้นำเอาคลิป จับคู่ สองตัวบนล่างนะครับ ก็เป็นสูตรใหญ่สูตรเต็มนะครับ ได้นำมาให้ท่านสมาชิกได้ที่ เอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่ เจ็ดห้านะครับ ก็รู้สึกว่าจะเข้า แต่เป็นตัวเลขที่กลับนะครับ ที่เราตั้งเอาไว้ว่าเป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบหลักหน่วย แล้วก็รู้สึกว่าจะงวดที่แล้วเข้ามาที่ เจ็ดห้ารู้สึกว่าจะเป็นหน่วยเป็นสิบสิบเป็นหน่วยนะครับ ก็ การเสี่ยงโชคนะครับ การสูตรคำนวณก็มี เข้ามีหลุดนะครับ การสูตรการคำนวณนะครับแปดศูนย์เจ็ดล่างเก้าสองนะครับ เราก็ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราจะยกขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ ด้านนี้เราก็ยกไว้ข้างล่างนะครับ ด้านนี้เราดูด้านนี้ก่อนนะครับ สองนะครับเก้าสองแล้วก็นับต้อมอ่านับแต้มต่อนะครับ เป็นสามนะครับสามบวกเจ็ดนะครับ เราก็ได้มาที่ สามนะครับ ได้มาที่ศูนย์หนึ่งนะครับ สำหรับสามนะครับสามก็ยกมาจากตัวนี้มาไว้นะครับ สองนะครับสองแล้วก็ลด จากสามลงมาเป็นเลขสองนะครับก็ได้มาคือตัวเน้นๆคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งด้านนี้นะครับเจ็ดแปดเก้าเราก็ได้มาที่ เก้าบวกสองนะครับเราก็ได้เลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหกคงที่นะครับ หนึ่งบวกหกเราก็ได้เจ็ดแปดเก้านะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับสี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับเราเข้าที่หนึ่งเจ็ดนะครับ อาจจะสิบหน่วยอาจจะพลาดได้นะครับก็แต่เราก็การเสี่ยงโชคเราก็ต้องปรับตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้ก็มีตัวเน้นนะครับเน้นก็เฉพาะนะก็ส่วนมากนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับตัวกลางนะครับด้านนี้เราก็ เป็นตัวรองนะครับสองตัวนะครับก็กันกันเอาไว้นะครับแต่ด้านนี้ก็ เจ็ดแปดเก้าอย่างน้อยมาหนึ่งตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับต่อมาครับสี่หนึ่งเจ็ดล่างหกหนึ่งนะครับก็ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ด้านนี้เราได้มานะครับแล้วก็หกหนึ่งเราเป็นสองนะครับสองมาบวกเจ็ดนะครับเราก็ได้มาที่ เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์นะครับสองตัวนี้เราก็นะ ยกมาไว้นะครับ ลดแต้มลงจากสองก็เป็นหนึ่งนะครับ เฉพาะตัวเน้นๆก็คือเก้ากับศูนย์นะครับเลขที่ออกนะครับ ด้านนี้นะครับสามสี่ห้านะครับก็ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกคงที่นะครับเราก็ได้มาที่ สามสี่ห้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับสี่ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับแล้วก็ที่ ศูนย์ห้าแล้วก็ เข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับก็สี่ศูนย์ห้าล่างห้าสามนะครับแล้วก็ เข้ามาที่เลขบนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมาดูกันเลยนะครับตามสูตรเราก็รู้สึกว่าจะคำนวณยากนะครับก็ยากหน่อยนะครับ ตัวเน้นๆคือเก้ากับศูนย์นะครับด้านนี้แล้วก็สี่ห้าหกนะครับ เลขที่ออกมานะครับห้าเก้าสี่และหนึ่งสี่ล่างนะครับ ก็เดินดีนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรเต็มสูตรใหญ่นะครับ งวดที่แล้วเราก็เข้ามาที่เจ็ดห้านะครับก็รู้สึกว่าเข้าที่เจ็ดห้านะครับ แล้วก็เน้นเอาไว้หกกับห้านะครับด้านนี้อย่างน้อยมาหนึ่งตัวนะครับ แต่งวดนี้หลุดนะครับหกกับห้ารู้สึกว่าจะหลุดมาเข้าตัวรองนะครับ สามกับสองนะครับเข้าตัวรองนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้ก็เจ็ดศูนย์สามนะครับล่างเจ็ดห้านะครับเราก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ได้หกนะครับเจ็ดห้านะครับล่างถ้าก็นับแต้มต่อเป็นหกเอาหกมาบวกสามนะครับเราก็ได้มาที่ เก้ากับแปดนะครับเก้า แปดนะครับหกเรายกมาไว้นะครับลดจากหกมาเป็นห้านะครับก็ ตัวเน้นๆนะครับจากนี้มาเราก็จับใส่นะครับแปดเก้า แปดแปดแล้วก็ เก้าเก้า เก้าแปดถ้าศูนย์เก้า ศูนย์แปดนะครับก็รู้สึกว่าตัวเน้นๆนะครับตัวรองก็คือหกกับห้านะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ผมก็ลืมบอกนะครับด้านนี้ก็แปด เข้าศูนย์นะครับ เจ็ดนะครับบวก ห้า อาบวกห้านะครับก็ได้สองนะครับได้สองบวกหกคงที่นะครับเราก็ได้แปดนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูครับชุดนี้ผมไม่ได้จับชุดให้นะครับก็ อาจจะ จับชุดนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้นะครับก็แต่ชอบนะครับ ก็เสียเวลาเนาะ <laughs> เสียเวลากับท่านที่ติดตามนะครับ เลขที่จะจับคู่ออกมานะครับก็ได้ดังนี้นะครับผมจะจับให้ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับ เผื่อชอบก็เอาไปเสี่ยงนะ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับก็ไม่ว่ากันนะก็มีเข้ามีหลุดสูตรการคำนวณก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ เลขที่เราจะจับออกมาคือเก้า นะครับเลขเก้าแปดนะครับแล้วก็เก้า เก้าแล้วก็ เก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ แปดแปดแล้วก็แปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์นะครับ ตัวเน้นนะครับตัวเน้นๆมาก็ได้ดังนี้หกชุดนะครับตัวกันตัวรองนะครับก็มีอยู่ มาที่หกแปดนะครับแล้วก็ ห้าแปด แล้วก็ หก เก้า ห้าเก้า แล้วก็หกศูนย์ห้าศูนย์นะครับตัวรองนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับผมก็ได้จับไว้ดังนี้นะครับก็มีเก้าแปดนะครับเก้าแปด เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์นะครับตัวกันไว้ก็คือมีหกชุดเหมือนเดิมนะครับเป็นชุดใหญ่นะครับ อันนี้ก็งวดประจำวันที่นะครับหนึ่ง ต่อคอนะครับ หนึ่งต่อคอ หกห้านะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบเนาะ ก็ลอง หาตัวอื่นมาเทียบดูนะครับตามที่ผมเคยคำนวณเอาไว้ก็เป็นเลขนะ สิบหน่วยบนล่างนะครับก็ลองดูเอามาเปรียบเทียบว่าตัวไหนนะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับอย่างน้อยก็มีหนึ่งชุดถึงสองชุดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแนะนำเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ